กรุณาตรวจทรัพย์สินของเจ้า ของท่านก่อนขึ้นรถด้วยค่ะ
ฉี่เสร็จเรียบร้อย
ใช่
ล้างมือหรือยัง ฉี่ทุกครั้งต้องทำไงคะ
ล้างมือแต่ ทิชชู่เปียกเอาได้ไหม
ได้ แล้ว
โอเค
โตแล้วใช่ไหม ไปห้องน้ำเองได้แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค
แต่ตอนที่ Pawa เดินไป Pawa เข้าห้องน้ำแล้วก่อน Pawa จะเข้าห้องน้ำ เขาก็บอกว่ากรุณาตรวจสอบทรัพย์สินของเจ้า ก่อนเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ
อ๋อเขามีเสียงอะเหรอ
ใช่
กรุณาตรวจสอบทรัพย์สินของท่านก่อนออกจากห้องน้ำ
ใช่ และ Pawa ก็ตอบไปว่าไงรู้ไหม
ว่า
แล้วเด็กเนาะแล้วเด็กมันจะมีอะไรในกระเป๋าฮะ
<laughs> เขาก็พูดถึงว่าเวลา Pawa หยิบอะไรเข้าไปในห้องน้ำไงเผื่อมันยิงกระเป๋าตังค์หรือโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย ของหายทำไงอะเขาเป็นคนช่วยเตือนไง ไอ้หยิบมันให้เช็ดมือ
แต่เขาไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ
อ๋อก็เขาบอกเตือนทุกคนเขาไม่ได้เตือนแค่ Pawa
เขากลัว Pawa เอาของเล่นไป
แล้วก็ลืมในห้องน้ำไง เช็ดให้เรียบร้อย
เขากลัว Pawa เอาของเล่นไปและ Pawa ลืมเอาของเล่นกลับมาเขาก็เลย
ใช่ค่ะ เช็ดให้เรียบร้อย